ส้มตำจ้า ดูที่น่ะโอ้โห คนกินส้มตำน่ะ โอ้โห ดูที่น่ะ โอ้โห ส้มตำกินแบบอร่อยเลย เอากินโชว์ที่เอากินโชว์พี่ๆสิ โอ้โห อร่อยไหมอร่อยไหมยกเยี่ยมด้วย โอ้โห ยกเยี่ยมด้วย โอ้โห อร่อย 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 เผ็ดนะครับ นี่ เผ็ดนะครับพริกลอยเต็มเลย ยายเก็บพริกออกให้นี่ในถุงนี่เต็มเลยเนี่ย แต่กินได้นะครับนู่นนะ <laughs> ไปล้างมือล้างมือนะกระมังก่อนนู่นนะล้างมือนะกระมังก่อนค่อยๆค่อยๆเดินลูก ดูคนเชียร์คนเชียร์ไม่นั่งกินนะคนเชียร์กินเผ็ดไม่ได้ครับ สู้น้องไม่ได้ <laughs> น่ะดูคนนั่งเชียร์ดูคนนั่งเชียร์โอ้ยไหนน้ำอ่ะนี่น้ำกินน้ำพ่อแก่นี่กินน้ำก่อน โอ้โหดูหน้าที่น่ะ
ไปล้างมือแม่เลยทำไมอ่ะ
<laughs> เออ
ไป
ไม่เอา
เดี๋ยวแสบปากเลยนะปากแดงเลยเดี๋ยว
ดูแอนดูปาก ดูเขากินส้มตำกินส้มตำดูปากทั้งปากทั้งหน้าดูเด้อ
ไปล้างมือเลย
<laughs>
ไปล้างมือล้างปากเลย
โอ้โห กินอย่างยาวเลยอ่ะ โอ้โหอร่อยถ้าไม่มีอ่ะ มาน่ะ โอ้โหพี่น้อง เด็กเด็กกินส้มตำพี่น้อง ยังไม่ทันได้เข้าโรงเรียนด้วยนะ <laughs> ดู ป้าดที่ดู กินส้มตำ คนนั่งเชียร์ครับคนนั่งเชียร์กินไม่ได้ครับดูตัวที่คนนั่งเชียร์ กินไม่ได้นะสู้น้องไม่ได้เลยนะ ตัวหน้าตาเบิดเลย แดงเบิดพี่น้อง
อะไรตรงนี้น้องสีแดง
เออ
ตรงคาง
เออ นี่อีกคนนึง นี่คนนั่งลุ้น
แกใครน้องร้องเพลง
<laughs> เอออ่ะอ่ะที่อ่ะอ่ะ โอ้พระดอกทะแบงเนี่ย เออ นั่น เออเอาลองดังๆเอาลองดัง
เหงื่อเต็ม
เออ เอา เอานนกินส้มตำอารมณ์ดีร้องเพลงให้ฟังด้วยสู <laughs> เออ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแบบไหนอ่ะบ๊ายบายก่อนเร็ว อ่ะน้องเดียบ๊ายบาย
บาย